ผลงานเด่นของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนในรอบ หก เดือนแรก โดยประชุมทบทวนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อปรับปรุงยุทธศาสตร์และกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนงาน ตลอดจนกำหนดโครงการได้เริ่มสร้างสรรค์เพื่อผลักดันให้นโยบายและยุทธศาสตร์ทุกระดับบรรลุเป้าหมาย รวมทั้งได้ขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายสำคัญดังนี้ หนึ่ง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการรับลงทะเบียนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยประสานกับสำนักทะเบียนภาค ห้า จังหวัดลำพูน เพื่อขอข้อมูลสตรีที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ในแต่ละสำนักทะเบียนอำเภอในจังหวัดลำพูน และประสานกับกสน.เพื่อขอยอดการรับลงทะเบียน ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายอำเภอมาเป็นฐานกระจายเป้าหมายให้อำเภอรับลงทะเบียน สอง ประชุมกำหนดแนวทางการดำเนินงานร่วมกับพัฒนาการอำเภอทุกอำเภอ สาม ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจและซักซ้อมวิธีการรับลงทะเบียนให้แก่พัฒนากร คณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเพื่อเป็นหน่วยเคลื่อนที่รับลงทะเบียน สี่ ขอความร่วมมือในอำเภอทุกอำเภอ เน้นย้ำกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และท้องถิ่น ร่วมกันรณรงค์ให้สตรีสมัครเป็นสมาชิกกองทุน ห้า ประชุมร่วมกับผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรมลำพูน บริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชน เพื่อขอความร่วมมือให้สตรีที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม สมัครเป็นสมาชิกกองทุน หก ประชาสัมพันธ์ให้สตรีในจังหวัดลำพูน สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยออกแบบและจะทำแผ่นปลิว เจ็ด ขอความร่วมมือโรงเรียนในพื้นที่ ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน นักศึกษา สมัครเป็นสมาชิก แปด จัดหน่วยเคลื่อนที่ประกอบไปด้วย พัฒนากร กพสม ผู้นำอช และนักวิชาการพัฒนาชุมชน ลงพื้นที่ในหมู่บ้านเพื่อรับสมัครสมาชิกกองทุน เก้า จัดพิมพ์ใบสมัครให้อำเภอจำนวน ห้าหมื่นสี่พัน ฉบับ และ สิบ ให้อำเภอรายงานผลการรับลงทะเบียนให้จังหวัดเป็นรายวันทุกวัน ผลการดำเนินงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ใช้ฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ในการรับลงทะเบียน มีผลการดำเนินงานโดยกสน.รับลงทะเบียนไปแล้ว สี่หมื่นแปดพั ห้าร้อยสี่สิบแปด คน คิดเป็น ยี่สิบหกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ สำนักงานพัฒนาชุมชนรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม จำนวน หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน คิดเป็น สี่สิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ รวมจำนวนสตรีที่ลงทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้ว หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า คน คิดเป็น หกสิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนรับลงทะเบียนสตรีได้มากกว่ากศน.จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละเจ็ด สอง การดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดกองทุนแม่ของแผ่นดิน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนได้รับมอบหมายให้ดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินตามแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแผนที่หนึ่งแผนสร้างพลังชุมชนและพลังสังคมโดยมีเป้าหมายการดำเนินงานสามกิจกรรมหลักคือ หนึ่ง เสริมสร้างความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวนหนึ่งร้อยสิบแปดหมู่บ้าน สอง สร้างศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินหนึ่งอำเภอหนึ่งศูนย์การเรียนรู้รวมเก้าแห่ง และ สาม ขยายหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินหรือต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินรวมสามสิบหกแห่ง ผลการดำเนินงานดำเนินการได้ตามเป้าหมายแล้วทั้งสามเป้าหมายโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากอบจ.ลำพูน สาม ความก้าวหน้าการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมในการดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมสองผลผลิตห้ากิจกรรมหลักสิบสามกิจกรรมย่อยเป็นเงิน ห้าล้านหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาท ขณะนี้ได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายครบทุกกิจกรรมแล้วและอยู่ระหว่างขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยบูรณาการกับหน่วยงานภาคีจำนวนสิบสองหน่วยงานยืมเงินแล้วห้ากิจกรรมเป็นเงิน เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท สี่ โครงการเด่นของจังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนได้กำหนดโครงการริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อผลักดันให้นโยบายและยุทธศาสตร์ทุกระดับบรรลุเป้าหมายภายใต้ชื่อโครงการ ห้าห้าห้า พัฒนาชุมชนลำพูนพัฒนาตนพัฒนาคนพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เห็นชอบโครงการแล้ว นอกจากนี้จังหวัดลำพูนได้รับพัฒนากรรุ่นที่เก้าสิบสองฝึกงานภาคสนามในพื้นที่แปดอำเภอจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนโดยเริ่มลงพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ใครมีเท่า